ต่อไปนะครับ เราจะมาลองใช้งานในส่วนของ Smart Filters กันดูนะครับ สำหรับ Smart Filters นั้นก็คือการใส่ฟิลเตอร์ให้กับ Layer Smart Objects นะครับที่เราได้ทำงานกันไปเมื่อสักครู่นะครับพอเราจะทราบว่าในส่วนของ Smart Object นั้นจะมีการป้องกันในส่วนที่เป็นพิกเซลของภาพที่อาจจะไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าเติมรายละเอียดได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะใส่ฟิลเตอร์ลงไปนะครับ ก็จะใช้งานในส่วนของ Smart Filters นั่นเอง โดยการทำงานของ Smart Filters นั้นก็จะสร้าง Layer Mask ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะใส่ฟิลเตอร์ โดยฟิลเตอร์ที่เราใส่ลงไปนั้นจะไม่เป็นการทำงานกับภาพโดยตรงนะครับ แต่เหมือนกับว่าเราสร้าง Layer Mask ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งาน แล้วก็เลือกได้นะครับ ปรับย้อนกลับคำสั่งได้โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อภาพต้นฉบับนั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะใช้งานในส่วนของ Smart Filters นะครับ ก็ให้เลือกที่ Filter แล้วก็มา Convert for Smart Filters นะครับ แล้วก็โอเค ลองสังเกตนะครับ เมื่อเราเลือกที่คำสั่งนี้แล้ว จะปรากฏ Smart Object ขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ และเมื่อลองใช้งานฟิลเตอร์ดูนะครับ ก็ให้เลือกในส่วนของฟิลเตอร์ที่เราต้องการจะนำมาใช้งานนะครับ ในรูปแบบไหนก็ได้นะครับ ก็เลือกรูปแบบได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ลองโอเคดู ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของภาพนั้นจะเปลี่ยนไปก็จริงนะครับ แต่ว่าภาพต้นฉบับของเรานั้นยังเหมือนเดิม และเมื่อผมลองซ่อนในส่วนของ Smart Filter ดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาพต้นฉบับของเรานั้นก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ เพียงแค่เป็นการใช้งานในส่วนของการสร้างแมสขึ้นมา แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ลงไปนั่นเอง ข้อดีในส่วนนี้ก็คือเราสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เลือกเอาเฉพาะฟิลเตอร์ที่ดีที่สุด หรือว่าฟิลเตอร์ที่เราต้องการเท่านั้น และก็นำไปใช้งานได้นะครับ อย่างในที่นี้ผมจะลองใส่ฟิลเตอร์เพิ่มไปอีกสักหนึ่งรูปแบบนะครับ แล้วก็เลือกที่ในส่วนของ Poster Edges ก็จะเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้ แล้วก็เลือกโอเคนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของภาพก็จะมีขอบที่มีความคมมากขึ้นนะครับ มีสีดำที่หนามากขึ้น ก็เลือกได้นะครับ ให้แสดงผลทีละอย่างนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะเลือกในส่วนของ Poster Edges ออกไปก่อน ก็จะเหลือเฉพาะฟิลเตอร์อันแรกที่ใส่ลงไป หรือว่าถ้าต้องการที่จะให้ในส่วนของลักษณะฟิลเตอร์แรกที่ใส่ลงไปนั้นไม่มีนะครับ ก็เลือกออกไปได้ เห็นไหมครับ เราสามารถจะเลือกฟิลเตอร์ได้ทีละหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ชนิดพร้อม ๆ กัน และก็อาจจะเลือกเฉพาะบางฟิลเตอร์นำไปใช้งานนั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ ลองนำเอาไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ จะเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้ภาพต้นฉบับของเรานั้นเสียหายในกรณีที่เราใส่ฟิลเตอร์ลงไปนะครับ ใช้งานกันดูครับ